สวัสดีครับศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A2M นะครับ วันนี้เรามาชมภาพ การจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ผ่านจังหวัดเลยนะครับ ซึ่ง วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับหลวงตาบุญชื่น จำวัดอยู่ในอำเภอวังสะพุงสะพุงนะครับ ตำบลหนองหนองหญ้าปล้อง วัดสว่างอินแปลงนะครับ จังหวัดเลย ซึ่งก็จะเป็น อีกหนึ่งอำเภอ ที่จังหวัดเลยก็จะผ่านจะผ่านเข้าไปในจังหวัด หนองบัวลำพูนะครับก็คืออำเภอเอราวัณนะครับ ซึ่งตามเส้นทาง ที่ตัดตรงใกล้ที่สุดนะครับ ไม่มีเลี้ยวไปทางไหนก็จะไป จากเลยนี่ก็จะไปเข้าหนองบัวลำพูแล้วก็เข้าอุดรนะครับ แล้วก็เข้าสกลนครแล้วก็เข้านครพนม นี่คือเส้นทางที่ตรงที่สุดนะครับ คงหลวงตาท่านคงใช้เส้นทางนี้แหละจะคงไม่แวะไปทาง ทางอื่นเพราะว่า หลวงตาท่านเดินมา เข้าสามเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ ของเอ่อ เราต้องดูแลสุขภาพกันด้วยก็ต้องต้องดูไปครับว่าหลวงตาท่านจะไปเส้นทางตรงนี้หรือเปล่าครับ ซึ่งดูประชาชนนะครับในจังหวัดจังหวัดเลยนะครับ เราทึ่งเลยครับทึ่งตะลึง ตั้งแต่เข้ามาในออกมาจากจังหวัดจังหวัดพิษณุโลกในอำเภอนครไทยนะครับแล้วก็เข้ามาด่านซ้ายภูเรือแล้วก็มาวังสะพุง ประชาชนชาวจังหวัดเลยก็ ตื่นตัว กับพุทธศาสนาหลวงตาบุญชื่น เยอะมากครับทุกที่เลยครับ เราจะเห็น พลังศรัทธา เห็นแล้วอึ้งครับอึ้งทึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับ หลวงตาบุญชื่นจาริกธุดงค์ครั้งนี้ได้อะไรมากมายเลยครับเรื่องดีๆตลอดเส้นทางนะครับ ดูครับท่าน เจอหญิงท้องคนแก่เด็ก ท่านจะเมตตามาก ดูครับประชาชนดูครับ ในทุกจังหวัดทุก เส้นทางที่หลวงตาจาริกธุดงค์นะครับดูครับจะมีทั้งเยาวชนเด็กครอบมากันเป็นครอบครัวกับพ่อแม่ เห็นแล้วทึ่งครับ ทึ่งในพลังศรัทธาของ ชาวพุทธ ที่เลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นนะครับ จะเห็นว่าประชาชนใส่ แมสป้องกัน สุขภาพกันดูครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ ดูครับวิ่งถ่ายรูปกันเนี่ยเป็นเป็นภาพแบบ ปรากฏการณ์ที่ น่าทึ่งครับ โดยปกติเราจะเห็นวิ่ง น้องๆเยาวชนวิ่งถ่ายรูป <laughs> ศิลปินดาราแต่ที่วิ่งถ่ายรูปพระเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากครับ นำน้ำมาถวายนมน้ำนมมาถวายให้หลวงตา ก็ตามระยะทางก็ตอนนี้ตอนนี้จากนี้ไปก็คงน่าจะอีก คงจะไม่ถึงเดือนนะครับ ตามเส้นทางก็ประมาณสี่ร้อยโลตอนนี้ก็ คงเหลือ ไม่ถึงแล้วมั้ง จากนี้ไปนะครับจากอำเภอวังสะพุง พรุ่งนี้ก็น่าจะข้ามเขตไป เอราวัณ อำเภอเอราวัณ ก็ต้องชมชมกันนะครับตามเส้นทางก็จะเป็น ทางขึ้นเขาลงเนินบ้าง จังหวัด เลยนี้เป็นจังหวัดที่โชคดีนะหลวงตาท่านเดินผ่านเมื่อตอน เส้นทางขึ้นมาก็ผ่านครั้งหนึ่งแล้วครับ จังหวัด เลยจังหวัดพะเยา ที่ที่ผ่านสองครั้งนะครับทั้งทั้งไปและกลับ ก็เป็นเส้นทางที่ ตัดตรงใกล้ที่สุดนะครับคงคงไม่ออกฝาไป ขอนแก่นมั้งครับ ถ้าไปออกฝาก็จะไปขอนแก่นก็จะอ้อมก็ต้องต้องดูนะครับ ถ้าเข้าไปในอำเภอเอราวัณก็ตรงเข้าไปก็ หนองบัวลำพู เข้าอุดร ช่วงตัดตรงในจังหวัดอุดรเนี่ยคงจะหลายวันหน่อยเพราะว่าเป็นพื้นที่ฟ้าง จากอุดรก็เข้าไปสกลนคร แล้วก็เข้า นครพนมเลยครับก็เหลืออีกจังหวัดกึ่งกลางออกจากนครออกจากเลยไปก็เหลือสามจังหวัดนะครับ หนองบัวลำพูอุดรสกลแล้วก็เข้านครพนม ก็กดติดตามช่อง Som A 2 M ไว้นะครับเรา จะอัปเดตให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ หลวงตาท่านจำวัดที่ไหนเราจะคอมเมนต์ ไว้ให้ทุกวันเลยนะครับ ในคลิปหน้าปกที่มีหลวงตา นั่ง เราจะคอมเมนต์ทุกวันนะครับหลวงตาจำวัดที่ไหนถึงเดินธุดงค์ถึงไหนแล้วเนี่ย ส่วนคลิปก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับเราจะเว้นบ้างเพราะว่า สุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วยครับช่วงนี้ ก็จะคอมเมนต์จนหลวงตาถึงนครพนมเลยนะครับในคลิปที่มีหลวงตานั่งนั่ง หน้าปกสีขาวนะครับในช่อง Som A 2 M นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็กดติดตามกันไว้นะครับ สามารถไปดูได้ หลวงตาท่านดูใส่ใส่แมสนะครับท่านใส่แมส ก็จะท่านก็จะให้ประชาชนถ้าเด็กไม่มีอะไรไม่มีแมสใส่นะท่านก็จะให้เจ้าหน้าที่นำแจก ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีมีประชาชนนำแมสมาถวายท่านก็แจกแจกให้ประชาชนที่ตามเส้นทางก็ช่วยกันดูแลสุขภาพครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมากดติดตามไว้นะครับช่อง Som A 2 M ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับปลอดภัย มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมานะครับช่อง Som A 2 M เราเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับ ดูครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีนะครับ